สวัสดีครับอู่โอมเซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการนะครับ ตั้งมาร์ค ออนิวเชฟ เกียร์ครับตัวนี้โดยที่ไม่มีตัว ล็อกนะครับเพลาเราลิ้น แล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ อย่างที่ผมทำนะครับก็คือ มาร์คตัวนี้นะครับ ต้องให้ตรงกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เพลาเราลิ้นนะครับของผมจะดู ย้อนแสงกันนะ ตัวนี้ครับผม ครับ ให้มันขนานกับไอ้ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ของผมนะครับใส่สายพานนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ตอนใส่สายพานนะครับ ผมก็จะเอาสายพานเนี่ยร้อยไปก่อน ลอยไปอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ นำน็อต ล็อกแคมนะครับ มาร้อยไว้ก่อน หมุนอย่าเพิ่งให้มันแน่นนะครับให้คลายออกนะครับหมุน 2-3 เกลียวก็ได้ครับ ทีนี้นะครับ ถึงขั้นตอนการ ตึงสายพานนะเราต้องตึงสายพานก่อนนะครับ ก่อนที่จะล็อก เฟืองของเพลาลิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเรา ไปล็อก ยึดสายพานก่อนนะครับ พอเวลาเราตึงสายพานนะครับ ไอตัว เพลาลิ้นเนี่ยก็จะหมุนไปตามที่เราตึงนะครับ แต่ถ้าเรา หมุนไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็มาตึงสายพานก่อน นะครับ ตัวเฟืองของเพลาลิ้นก็จะไม่หมุนตามนะครับถึงหมุนตามก็มันจะเป็นหมุนฟรีไปนะครับเพราะเรายังไม่ได้ยึดน็อตนะ นี่ก็ทำการล็อกได้เลย นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือล็อก แค่นี้นะครับเนี่ยง่ายๆครับผมในสูตรของผมนะครับคนอื่นทำยังไงไม่รู้นะครับแต่แบบนี้ครับคือ ตรงเป๊ะแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ